วันนี้เจ้าจะปาอันมาขี่รถเคียงเลาะแอวบ้านงิ้วใหม่เนาะเจ้าว่าบ้านงิ้วใหม่เนี่ยเป็นจะได้พ่องอีกอะอันถนนหนทางดีก็เจริญก็อีนะ แต่ก่อนอื่นเจ้าจะปามาพอตีตีเจ้าประกาศขายก่อนเนาะเจ้า จะเป็นตีตรงนี้เนาะถมเรียบร้อยหมดละ ตั้งแต่ปีที่แล้วถมมาได้หนึ่งปีละ ดินแน่นหมดละ พื้นที่ทั้งหมดมีหนึ่งไร่กับเก้าสิบแปดตารางวา เจ้าแบ่งเป็นห้าแปลง หลังวัดเรียบร้อยหมดแล้วมีโฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะเจ้าพร้อมโอน แปลงที่หนึ่งถึงแปลงที่สี่นี่จะมีพื้นที่อยู่แปลงละ 1 งานนะเจ้า แปลงสุดท้ายจะมีอยู่ เก้าสิบแปด ตารางวา ราคาเนี่ยเดี๋ยวเจ้าจะฮื้อไว้ไว้ใต้คลิปนะเจ้าในอันรายละเอียดข้างหลังเนาะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเจ้าจะพาไปขี่รถเครื่องเล่นไปพอถนนหนทางบรรยากาศบ้านงิ้วใหม่อีกอะอ้าวนี่ก็จะเป็นถนนสายหลักของหมู่บ้านนะเจ้า นี่ดูถนนสองเลน มีฟุตบาทเรียบร้อย ฟุตบาทนี่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อบ่กี่เดือนนี่เองนะเจ้า ด้านซ้ายมือนี่จะเป็นโรงเรียนบ้านงิ้วใหม่เนาะเจ้า นี่ คือทันสมัยสุดๆ <laughs> อันนี้จะเป็นตางตีเจ้าจะปาไปพอตีเนาะเจ้า อันนี้จะเลี้ยวซ้ายเข้าข้างโรงเรียนนี่เลย นี่เลยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ ดูถนนเถอะก่อนเจ้า ถนนคือเป็นถนนคอนกรีตนะเจ้า ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ ด้านขวามือก็จะเป็นอันหมู่บ้านเนาะ เข้าไปข้างโรงเรียนนี่กำเดียวนะเจ้าพอเนอะ บรรยากาศดีดี นี่เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาตั้งหน้านี่ละ ร่มรื่นนะเจ้าบ้านงิ้วใหม่ เจ้าบ้านเปิดก็จะอันมีสวนยาง ยะข้าวเลี้ยงหมู อู้สปาสเปดปลูกข้าวโพดมาทั่วดินอีตะน่ะ อ่ะเลี้ยวขวาไปตรงนี้นะเจ้า เลี้ยวโลด เอานี่สองฝั่งนี่ก็จะเป็นบ้านเปิดบ้านทั้งหมด อ้าวตีเจ้าอยู่ตรงนี้เลย ขวามือ อันนี้เป็นภาพก่อนตีเจ้าจะถมเนาะ อันนี้เดือนที่ อันปีที่แล้ว เดือนตุลาปีที่แล้ว เจ้าไปล้างวัดไปเองอย่างไว้แล้วก็ลวดถมอีกอะ อันนี้ก่อนเนาะ มันเป็นตรงอีกอะ นี่บ้านติดตีเจ้าหันก็เป็นบ้านเปิดบ้านที่เป็นล้อมหัวหมดแล้วเนาะ นี่บรรยากาศ โอ้ เนี่ยก็เลี้ยวไปตรงนี้ ก็จะไปไปวัด สีเขียวชอุ่ม บรรยากาศดีเนาะเจ้า นี่เลี้ยวไปตรงนี้เลย ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นวัดบ้านงิ้วใหม่เนาะเจ้า เดินมากำเดี๋ยวขี่รถทีมาก็ได้ นี่เลย วัดบ้านงิ้วใหม่ สวยงาม ตรงดิ่งตรงนี้เจ้าจะเป็นบ้านหลังเก่าของเจ้า เจ้าขายไปเมื่อปีที่แล้ว นี่เลยเห็นหลังคาตรงนี้หน้านี่เลย นี่บ้านเจ้า เจ้าขายไปปีที่แล้วเพราะเจ้าบ่ได้ปิกไปอยู่แล้วเนาะ ง่อมหาอยู่ <laughs> นี่เลยนั่น นี่บ้านขวามือนี่บ้านเจ้า เออง่อมหา <laughs> อันนี้ด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นหน้าวัด งามเจ้าวัดบ้านงิ้วใหม่ โอ้ งามขนาดไผได้อยู่ไปแอวกับไปแอวพอเด้อเจ้า ไปไหว้พระหลวดไปพอตีตัว <laughs> กล้าขายกระม่วนเจ้าบ้านงิ้วใหม่ ไปพอเตอะ เจริญเจริญพอกัดดูถนน